นี่เลยครับ iPhone 12 Pro Max ใหม่นะครับ ก็เพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ก็ตื่นเต้นมากนะฮะ ก็เลยขอมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันที่จุดเด่นของ iPhone 12 ตัวนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าก่อนหน้านี้นะฮะได้มีนักรีวิวหลายๆท่านเนี่ยได้รีวิวแบบละเอียดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ iPhone 12 Pro Max ตัวนี้นะครับที่ผมได้มาเนี่ยเป็นขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับนี่นะครับเพิ่งแกะกล่องออกมาเลยนะครับ แต่ว่าทาง iPhone เนี่ยเขาก็แยกออกมาเป็นความจุทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะ รุ่นแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นที่ สอง ตัวที่ผมได้มา นี่ตัวนี้นะครับ ขนาดความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ และตัวท็อปนะฮะ ขนาดความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ราคาก็อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงสีนะครับ ทาง iPhone เขาก็มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ซึ่งจะมีสีกราไฟต์นะครับ สีเงิน สีทอง แล้วก็สีใหม่นะครับ สี Pacific Blue ครับผม และเจ้า iPhone 12 นี่นะครับ เขาก็มากับเทคโนโลยีใหม่ ห้าจี แล้วนะครับ แล้วก็มากับชิปใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นชิป เอ สิบสี่ Bionic นะครับ แล้วก็หน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งจะจรดขอบเลยนะครับ ซึ่งความกว้างเนี่ยกว้างที่สุดเลยนะครับ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งจะกว้างกว่า iPhone สิบเอ็ด ที่เป็นตัวเก่านะครับ ที่จะกว้างเพียง หกจุดสี่ นิ้วเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนหน้าจอเขาเนี่ยเขาทำมาจากวัสดุ Ceramic Shield นะครับ ซึ่งเขาเคลมว่าทนกว่าหน้าจอตัวเก่าถึง สี่ เท่าเลยนะครับ ซึ่งมันทนต่อแรงกระแทกนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยมันไม่ทนต่อรอยขีดข่วนนะครับ ดังนั้นผมก็แนะนำเพื่อนๆนะฮะ ถ้าใครมีแล้วเนี่ยให้เอาไปติดฟิล์มกันรอยนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเพิ่งได้มานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะไปติดฟิล์มกันรอยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นรอยซะก่อนนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับนี่นะฮะด้านข้างเนี่ยนะครับจะเป็นสแตนเลสแบบคือสแตนเลสหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ แต่แบบว่ามันเงาอ่ะเออมันมันมันเงาเหมือนกระจกเลยอ่ะมันมันเรียบหรูแต่ดูแพงอะไรประมาณนั้นนะนะฮะแต่ข้อเสียของมันน่ะคือมันมันมันจะเป็นรอยนิ้วมือแบบได้ง่ายมากเลยนะ มันแบบจับปุ๊บเป็นรอยนิ้วมือเลยอะไรประมาณนั้นนะเนี่ยเนี่ยแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะฮะตั้งได้ครับผมนี่ตั้งได้ด้วยไหมเหมือน iPhone iPhone สี่ iPhone ห้าอะไรแต่ประคองหน่อยนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแตก <laughs> เสียดาย เอ่อ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับ กล้องสามตัวนี้นะครับ กล้องสามตัวเนี่ยที่มีมาให้เนี่ยคือ มีระบบกันสั่นมาด้วยในตัวเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย iPhone ในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นอยู่ที่ในในเรื่องของการสั่นนะฮะเขาจะมีจุดเด่น อยู่ที่ซอฟต์แวร์ในการกันสั่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีระบบกันสั่นมาให้นะครับ ซึ่งทำได้ดีกว่าเดิมถึง สองจุดห้า เท่า แล้วเพื่อนลองคิดดูสิครับ ระบบกันสั่นของชิปตัวนี้เนี่ยมาทำร่วมมาทำงานร่วมกันกับซอฟต์แวร์นะครับผลลัพธ์ออกมาเนี่ยคือแบบบอกได้เลยฮะมันดีมากเลยครับผมแล้วถ้าพูดถึงโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับเจ้า iPhone ตัวใหม่เนี่ยนะครับสามารถถ่ายวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ ได้ถึง หกสิบ เฟรมต่อวินาทีเลยนะครับแล้วก็ยังมีระบบ Dolby Vision ด้วยนะครับงานนี้สายวิดีโอห้ามพลาดนะครับแล้วก็สำหรับสายถ่ายรูปนะครับ อยากบอกว่านะฮะถ้าใครถ่ายรูปด้วยโหมด Portrait นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเมื่อเราถ่ายรูปด้วยโหมด Portrait ไปแล้วเนี่ยเราสามารถไป Edit ได้นะครับเราสามารถไป Edit รูปได้ทีหลังนะครับซึ่งเราสามารถไปปรับความเบลอนะครับหรือไอตัวค่า F เนี่ยความเบลอด้านหลังเนี่ยได้ตั้งแต่ สี่จุดห้า ถึง หนึ่งจุดสี่ กันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าปรับความเบลอหรือว่าหลังละลายเนี่ยได้ตามใจชอบไปเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่นะครับเขาเรียกว่า LiDAR Scanner นะครับตรงจุดที่ผมชี้เนี่ยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีความอัจฉริยะมากนะครับมัน มันสามารถทำให้เราเนี่ยถ่ายรูปในโหมดกลางคืนเนี่ยได้แบบชัดเจนมากนะครับสว่างมากนะครับและถึงแม้ว่าเรานะฮะจะมาถ่ายรูปในโหมด Portrait นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถสแกนจับใบหน้าของเราได้แล้วก็สแกนไปถึง background ด้านหลังนะครับทำให้ภาพที่ออกมาเนี่ยชัดเจนแล้วก็สว่างมากนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเจ้า LiDAR Scanner ตัวนี้นะครับทำให้เรานะครับสามารถถ่ายวิดีโอในโหมด Time Lapse ในตอนกลางคืนได้อย่างชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็มาว่ากันที่จุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของการกันน้ำนะครับซึ่งเจ้า iPhone สิบเอ็ด ตัวเก่าเนี่ยนะครับเขาเคลมไว้ที่ สี่ เมตรนะครับแต่เจ้า iPhone 12 ตัวนี้นะครับเขาเคลมไว้ที่ หก เมตรนะครับแต่ว่ามันมีคนเอาไป test แล้วนะครับซึ่งเขาอะตัวนี้ไปจุ่มไว้ในความลึกระดับ สิบ เมตรนะครับเอาทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็คือสรุปแล้วเนี่ยมันยังกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับไม่เป็นไรเลยแต่ก็ใน ในเรื่องของการปลอดภัยเนาะมันโทรศัพท์เราอ่ะเออก็ก็ไม่จำเป็นต้องถึง สิบ เมตรหรอกผมว่าเอาแค่เนี่ยหกเมตรก็พอละใช้งานกันยาวๆนะฮะเอาระยะปลอดภัยก็พอนะครับ ก็สรุปโดยรวมนะครับในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นสาวก iPhone คนหนึ่งเลยนะครับก็บอกได้เลยนะครับก็ iPhone ตัวนี้ทำให้ผมว้าวได้เหมือนกันนะครับถ้าพิจารณาจากสิ่งที่ผมรีวิวมาจากข้างต้นนะครับแต่ว่ามีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับที่ผมไม่ประทับใจเลยนะครับคือขอติเลยดีกว่านะครับก็คือเรื่องสิ่งที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยนะครับนี่นะครับคือมันให้มาน้อยไปหน่อยนะครับตัวนี้คือสายชาร์จที่ให้มานะฮะเนี่ยเพื่อนๆดูสิ มันเป็น Type C อ่ะหัว Type C นะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นที่จิ้มเข้าตรงก้นของ iPhone ตัวนี้นะครับซึ่งมันไม่สามารถใช้กับอะแดปเตอร์ตัวเก่าที่เรามีนะครับแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ตัวใหม่นะครับหรือ ถ้าถามว่าอะแดปเตอร์ตัวเก่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะครับแต่ว่ากำลังวัตต์มันอยู่แค่ห้าวัตต์มันไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมันต้องการกำลังวัตต์ที่มันมากขึ้นดังนั้นเนี่ยห้าวัตต์ใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าการชาร์จเนี่ยมันจะช้าไปหน่อยนะครับช้ามากก็ได้นะฮะดังนั้นมันทำให้เราเนี่ยต้องไปซื้ออะแดปเตอร์ตัวใหม่นี่ครับผมก็ไปจัดมาแล้วนะครับราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งมันเป็นของแท้นะครับของ Apple หกร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งมันจะให้กำลังวัตต์ในการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งมันจะเพียงพอที่จะชาร์จให้ตัวนี้มันชาร์จได้ไวนะครับ เต็มไว ก็ match กันเลยนะครับ ก็คุณก็ทำออกมาแล้วทำไมคุณไม่มาขาย เอ๊ะทำไมคุณไม่แถมนะคุณทำมาขายทำไมใช่ไหม อีกเรื่องหนึ่งก็คือหูฟังนะครับเขาไม่มีมาให้นะครับ หูฟังเนี่ยครับไอตัวที่มีสายเนี่ยไม่มีมาให้ ก็ตรงนี้นะครับที่ผมตินะฮะ แต่ถ้าใครนะครับอยากจะซื้อหัวอะแดปเตอร์นะฮะถ้าคิดว่า หกร้อยเก้าสิบ มันแพงไปก็ลองลอง search หาดูนะครับ ราคาที่ถูกกว่านี้ก็มีนะครับ ผมเชื่อว่ามีนะครับ แต่ว่าเลือกเอาตัวที่มีคุณภาพหน่อยละกันเนาะจะได้ปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ก็สรุปแล้วนะฮะโดยรวมนะนี่ก็เป็นรีวิวแบบรีบๆนะครับ เหมือนแบบตื่นเต้นนะนะเออเหมือนเด็กมันเพิ่งได้ของเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็หากมีอะไรขาดตกบกพร่องประการใดผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้านะครับ ผมมีเวลาว่างหรือมีโอกาสนะครับ ก็จะไปทำวิดีโอด้วยเจ้า iPhone ตัวใหม่นี้นะครับ เพื่อจะมาดูว่าระบบ Dolby Vision หรืออทั้งภาพและเสียงเนี่ยมันจะออกมาดีขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ